สวัสดีครับ เหมือนเดิมครับ ขึ้นมั่วขึ้นทางผิดด้วย เช้าแรกของวันนี้นะครับ ได้ตัวนี้ โอเคเดี๋ยวผมไปตามหาร้านก่อน ดอนอยกรันเหมือนเดิมครับชื่อดนครับผม สวัสดีครับ มาครับร้านที่สองของวันนี้ นะ กดถึงแล้วก่อน แป๊บหนึ่งนี่ได้ร้านนี้ เห็นไหม ชากีชาตีอะไรนั่นวานิชวาอะไรสามเสนนะเขตพญาไทวันนี้วิ่งเว็บจองล่องนะครับ อันนี้ตัวที่สองของวันนี้ นะครับเดี๋ยววันนี้จะได้กี่ตัวนะได้เท่าไหร่นะครับคลิปแรกอาจจะพูดแบบเขินๆเขินๆหน่อยนะครับสวัสดีทุกคน ร้านที่ สามนะครับของวันนี้ อะไรเนี่ยทูรี่ทูรี่สครับเชียลอะไรเนี่ย คลองตันเหนือนะ นะครับมองเห็นไหม มาอยู่ที่ร้านแล้วนะครับไป เดี๋ยวไป รับอาหารก่อนอันนี้ไปส่งลูกค้า มันช่างจ้าซะเหลือเกิน สวัสดีเหมือนเคยครับทุกคนร้านที่สี่นะชื่อร้านอะไรเนี่ย อะไรบาร์ก็อะไรสักอย่างอะไรอ้าวอยู่สุขุมวิทนะครับคลองตันเหนือ นะครับร้านนี้ นะเนี่ยอยู่ร้านนี้แล้วก็ได้ของแล้ว เรียบร้อย นะครับ ไป เราไปส่งดีกว่า รู้เรื่อง สวัสดีครับทุกคน เหมือนเดิมครับ ร้านที่ห้าของวันนี้สุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมร้านอะไรเฟยเฟยหมาล่าถัก นี่ครับ นะครับทุกคนโอเค รับของมาแล้วด้วยมันเป็นงานซอยครับตัวนี้เมื่อกี้พี่ไรเดอร์เขาก็เอาเอานี่มาให้เลยนะครับบอกว่าตอนแรกเขาจะไปคนเดียวเราก็บอกว่าไม่ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมไปด้วยแบ่งกันยังไงก็ต้องไปเดียวกันโอเคเดี๋ยวไปจบงานตัวที่ห้าก่อน see you ทุกคน สวัสดีเหมือนเคยทุกคนตอนนี้ก็เราก็มาอยู่ร้านที่หก นะ ชื่อว่าร้านโยกะโยกะ นะครับมองเห็นไหมเนี่ยอยู่ข้างหลังเลย ไปเดี๋ยวไปรับอาหารแล้วก็รีบไปส่งลูกค้า วันนี้รู้สึกมันจะมีเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปไปเล่าตอนเย็นดีกว่าว่าว่ามันงานมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ปกติเหมือนเดิมเราอยู่ร้านที่เจ็ดนะ ยังไม่มีเวลาอัพลงเลยแต่ก็อัดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปลงตอนกลางคืนก็ได้ถ้ามีเวลา นี่ ร้านนี้นะครับ ให้ดูค่ารอบมันมีงานต่ออีกทีนะแล้วก็มีบวก เราถึงที่ร้านละ ร้านเวลา นะครับแต่ไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนไป สวัสดีทุกคน อยู่ร้านที่แปดแล้วแล้วแม่งร้านลับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดูดิ แม่งกว่าจะเข้ามาได้ แล้วไม่มีที่จอด ไปเดี๋ยวไปตามหาร้านก่อน ร้านที่แปดชื่อร้านครัวมหาชัยนะครับ โอ้โห ไปโคตรลำบากไรเดอร์เลย นะ อยู่ชั้นสองมานะขาย ครัวมหาชัย นะครับซอยละลายซับสี่ลมห้า โอ้โหแล้วแม่ข้างบนเป็นร้านอาหารอีกด้วยเออแค่นี้ก่อนมึง กูให้วนให้ทิ้ง สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้ตัวที่เก้านะ ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์การค้า เอ็มสเฟียร์นะครับ ร้านที่เก้า โอเค เดี๋ยวเราไปตามหาก็ นะครับผมว่าร้านมันอยู่ตรงไหน นะถามทางก่อน แค่นี้ ก็ เอ็มสเฟียร์สวัสดีครับ <coughs> มาแล้วครับ งานตัวที่สิบ Starbucks ลาซาทาวอะไรเนี่ยนะ ลาซาทูลาซาทูเว้ยเออ Starbucks นะตัวที่สิบนะครับไป เดี๋ยวเราไปเอางานก่อน มาครับทุกคน ร้านที่สิบเอ็ดนะ ฝนแม่งก็มาแล้วด้วย เออ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะ ร้าน อะไรวะอ่านมาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกากหมูอยุธยานะครับ แถวพญาไทนะดู นะครับ ไป ถึงร้านแล้วไปรับอาหารกันไปครับทุกคนตัวที่สองครับได้แล้ว เป็นงานแบดเข้ามานะ นะครับ House of Green Food นะครับผม พญาไท นะครับ ตัวที่สิบสอง ไป ไปกัน ตรงนี้ไอ้ที่ตรงนี้มันไม่มีที่จอดรถเพราะรถมันเยอะ นะต้องเดินเอา โอเคเดี๋ยวรีบเดินไปเอา แล้วก็ลุยกันต่อฝนแม่งก็มาแล้ว สวัสดีทุกคนเดิมครับ ตัวที่สิบสามไอ้ห่าแล้วมันไปทางไหนวะ ได้งานที่นี่ครับ แมคโดนัลล์ แมคโดนัลล์พาราเดียมนะ แถวประตูน้ำ นะครับผมโอเค ไปเดี๋ยวเราไป ตามเอางานกันก่อนแล้วรีบไปส่งลูกค้า ไปกันครับ สวัสดีเหมือนเคยทุกคนมีข้าวเมาเนี่ยโอ้โหข้าวเมาอีกแล้ว นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับงานตัวที่สิบสี่มาแล้ว ตัวที่สิบสี่นะ เซน รีสอร์ท นะครับตัวที่สิบสี่ของวันนี้ นะ แต่ผมมองว่าไม่รู้ดิมันก็ยังไม่พอจองรอบแล้วมันก็แปลกๆอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดู ยอดรายได้ตอนเย็นอีกทีแล้วกันไปไป รับสินค้าแล้วก็รีบไปส่งลูกค้า ไปก่อนมาครับทุกคน ร้านที่สิบห้า ร้านพิซซ่าบ้านบัง อะไรเนี่ย แพลตินัมดีแพลตินัมโอเคเดี๋ยวเราไปตามหาร้านก่อน ไป ดีแพลตินัมรู้เรื่อง นะครับทุกคน มาแล้วร้านที่สิบหก นะครับ อยู่นี่ นะ อะไรไม่รู้ว่าพีชโอเลียน ทอทีเฮาอะไรนั่นแหละ เออเดี๋ยวไปตามหาก่อน โอเคแค่นี้ไปตามหาร้านกันสวัสดีตามเคยทุกคน ตอนนี้เราก็ อีกงานอะไรวะ สิบหกสิบเจ็ด งานที่สิบเจ็ดครับ นะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สยามพารากอนนะ สยามพารากอน นะครับ เดี๋ยวเราไป ตามหา ร้าน ก่อน นะครับผมอาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรผมก็คาถ่ายของผมไปเรื่อยเปื่อยๆนะ <laughs> เหนื่อยที่ถ่ายในวันนี้โคตรเหนื่อยเลย เหนื่อย ไม่เหนื่อยอะไรแล้วมันเพมันเออเดี๋ยวค่อยไปสรุปให้ตอนเย็น โอเคสวัสดีครับ ร้านที่สิบแปดครับวันนี้ ร้านที่สิบแปด นะครับ ร้านนี้ The Rolling House นะครับ ครับมันเป็นร้านบ้านคนนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปรับอีกที่หนึ่งเป็นงานซ้อนเข้ามา ก็ไปตามเอากันนะครับอยู่ตรงนี้แหละ ไป สวัสดีทุกคน ตัวที่สิบเก้า เดี๋ยวตัวนี้ก็ว่าจะพอละเพราะว่า ดูจาก สถานการณ์มันก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากับการที่วิ่งวันนี้นะครับผมมันเหมาะกับคนที่มี มี incentive ที่เป็นเพนมากกว่าสำหรับผมผมยังไม่ได้ incentive นะครับผมย้ายผมย้ายพื้นที่มาแล้วก็จริงแต่ว่าผมเองผมยังไม่ได้ incentive มันเหมาะสำหรับคนที่ที่มี incentive เป็นที่เป็นเพชรอะเออนะครับผมสำหรับการจองรอบนะได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมรีบจบงานตัวนี้นะครับตัวที่สิบเก้าแล้วเดี๋ยวไปสรุปยอดให้ดูนะครับโอเค ซี ยู เออชื่อร้านเฮงเจริญ บุญเชอรี่วงเล็บอารีนะนี่ นะครับเผื่อใครสนใจก็ไปตามกันเอานะครับผมป้ายเออพวกมึง <laughs> พูดไม่พออีกแล้ว เออทุกคน กลับมาที่พักแล้วครับ นะวันนี้ก็ เนี่ยแหละก็ได้ประมาณนี้ ประมาณนี้ยอดมันตกเพราะว่าจองรอบนะครับเป็นการจองรอบ ก็คือ มันไม่เหมาะกับกับผมอะมันไม่อิสระมันพอมันจองรอบแล้วมันวิ่งแต่ได้ได้แต่อาหารกับงานมากนะครับผมแต่ทีเนี้ยมันผมจริงๆผมจะเอางานนี้อินอินนี้อินเนี้ยแตกแล้วนะครับแต่เหมือนว่ามันจะ แจกให้ตอนหลังนะครับห้าร้อยหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละเออ นะยอดรายได้มันตกแล้วก็ไม่คุ้มเท่าไหร่เลยสรุปคือตอนนี้มันถ้าวิ่งจองรอบมันเหมาะกับคนที่มีเพชรอะแต่ผมยังไม่ได้เพชรแค่นั้นเองนะเดี๋ยวไว้ผมมีเพชรแล้วเรามาวิ่งใหม่ดูอีกที นะอันนี้มันก็บอกให้ผมพักแล้วเข้าที่พักแล้ว เออ ไงก็ประมาณนี้แหละ อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้ออกไปบินดีกว่าออกไปเป็นสไตล์ของผมดีกว่าจะไปไหนก็ไปนะครับเจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะได้เท่าไหร่มาดูกันไปก่อน bye bye เนี่ยได้แค่นี้จริงๆนี่ขนาดมีนี่นะ ได้คลิปได้ดี ไปนะได้ยินเสียงเมียไหมเมียตามแล้ว